เฮ้ยสวัสดีชาวยำเขียวทุกคน สติกเกอร์ไลน์ KRK และสติกเกอร์ไลน์ลุงแซนดิสมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ และสามารถจับจองกันได้แล้วนะครับ ในร้านค้าในไลน์ครอบครัวสกินเท่เปเลยไม่ต้องรอประยุทธ์เลือกตั้ง ซื้อเลย นักสู้เกิดมาสู้ไม่เคยถอย ถึงแม้รู้ว่าจะตายถึงจะยังไงก็ไม่จ่อย รู้อย่างเดียวคือต้องทำดีต่อไป แม้คนจะมองไม่เห็นแต่มันก็ดีต่อใจ คนรวยคนจนมันมีสิทธิ์เท่ากันฮีโร่ช่วยได้ทุกคนตั้งแต่อาทิตย์ถึงวันจันทร์แค่บอกมาคำเดียวเดี๋ยวจะไปหาให้ทันควัน คนมีความสุขมอบให้ความทุกข์นั่นแหละคือการแบ่งปัน เฮ้ยหัวหน้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันกำลังแฮกระบบของไอไอรอนบอยอยู่นะ
เอาเชิญเลยครับหัวหน้าเชิญเลย
ไม่ไว้ซ้ำโอ้แกดูนี่สิหนังโป๊เต็มไปหมดเลยนะ
เฮ้ยเจ้านายทำงานเถอะครับ
อืมฉันเจอแต่หนังโป๊เนี่ยไงฉันกำลังแฮกอยู่เข้าใจไหม
โธ่ เฮ้ยเอาหน้าเจ้านายเดี๋ยวค่อยดูตอนกลางคืน
เออเดี๋ยวเก็บไว้ดูด้วยกัน <laughs> ถ้าฉันครอบครองหัวใจของโลก Minecraft ได้หรอฉันจะครอบครองจักรวาลนี้ได้
ใช่ไหมครับหัวหน้า
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงขอแฮกก่อน
เฮ้ยแกขำอะไรเนี่ย
รอผมด้วย
<laughs> อะ
ฮะ
เรื่องกู
เออนั่นสิคำอะไร
เออไม่ใช่สิ
เออ
เฮ้ยให้กูดูด้วย
ฉันกำลังขำว่าตอนเนี้ยฉันกำลังแฮกระบบทุกอย่างของไอรอนบอยอยู่ยังไงล่ะ
หืมเจออะไรบ้างป้าเนี่ยฮะ
โคตรเก่ง
เจอแต่ firewall หนังโป๊ทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ย
เออแล้วว่าแต่ แกได้กระจายกำลังของไอ้พวกจอมโจรที่เราสร้างมันขึ้นมาไหม
กำลังพลเรากระจายไปเยอะเรียบร้อยแล้วแกเออรู้ปะว่าช่วงเนี้ยเออตะแก่นั่นอะตกอับมากเลยขายของอยู่ตรงนู้นนุ่นเออ
<laughs> ดีแล้วให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเจ็บคอพอแล้วครับ
พลเอกแซมครับ
ครับผม
ป่านนี้แล้วทำไมลุงบอยยังไม่กลับมาอีกเลยอ่ะ
นั่นสิครับสงสัยผมว่าตัวยาน่าจะหานานแน่เลย
เฮ้ยผมก็ฟื้นแล้วแล้วจะเอาไงกับพวกจอมโจรที่มันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองล่ะครับ
นั่นสิครับอืมว่ารอลุงบอลมาก่อนดีกว่าไหม
เฮ้ย ได้เลยคุณเด็กนั่นประกันตัวพวกจอมโจรออกมาทำไมก็ไม่รู้นะ ว่าไหม
ใช่โอ้เขามีพิรุธนะเนี่ย
ใช่ครับซื้อบ้านผมไปแล้วก็ยังปิดบ้านเงียบอีกต่างหากลิ้นผม
เพราะว่าในบ้านของคุณน่าจะมีอะไรแน่เลย
ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
เหรอ
แต่ว่าผมรู้สึกใจคอไม่ดีเลยอ่ะโจรทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับ
ผมว่าต้องมีคดีเกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวอะไอ้โจรมาขนาดนี้
นั่นสิเป็นเศรษฐีซะเปล่านะแต่ว่าทำไมถึงทำเรื่องที่มันแปลกประหลาดเช่นนี้เดี๋ยว
หรือว่าเขาให้โอกาส คนที่ติดคุกหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับลอกท่อด้วยเห็นว่าเมื่อเช้า
อ๋อ
ไป เดี๋ยวคุณแซมครับผมขอประแจหน่อยครับเดี๋ยวผมจะซ่อมรถ
ก็แย่เหรอ
มีไหมครับ
ผมไม่ได้ช่างอ่ะผมไม่ได้เอามาครับเฮ้ย
อ๋อครับว่า
มันยิงใกล้ผมทำไมเนี่ยคุณโจรเฮ้ยไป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 ครับผมรู้สึกผมระแวงกลัวกระเป๋าตังค์หาย
โอ้เยอะมากเลยครับคุณแซม
อ๋อ
โอ้
คุณแชมป์ก็เดินตอนคืนก็อย่าเดินคนเดียวนะครับ
แน่นอนครับ
อ่าผลไม้อร่อยอร่อยครับ
อ่าผมหิวเองเลย
เฮ้ย ลุงผม คุณลุง
ฮ่าว่าไงแชมป์
เอ้าลุงลุงสบายดีแล้วเหรอครับ
ใช่ <coughs> แต่ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยสบาย
อ๋อครับลุงก็พักหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขายแทนให้มา
เออไม่เป็นไรแชมป์ไม่เป็นไร
คุณแชมป์คุณแชมป์
นะลุงเออ
ลุงบอยมาแล้ว
เอ้า
ฮ่าว่าไงบอย
เฮ้ย
เออเออโอ้ยแชมป์ฟื้นแล้วเหรอเนี่ย
ผมผมตื่นแล้ว ใช่ผมผมฟื้นแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่ บอย
อ๋อเป็นไงขายบ้านได้หรือยังล่ะ
อ้าวแกรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ก็รู้ดิก็ฉันเป็นคนบอกแกขายบ้านเอง
เออเอาทำไมอะลุงบอยทำไมไม่ช่วยลุงผมหน่อยอะ
อ๋อคือว่า เงินในบัญชีของพวกเราโดนแฮ็กไปหมดแล้วแล้วก็โจ๊กเกอร์มันแฮ็กไปเพื่อที่จะไม่ให้พวกเรา
ใช่
เออ
เอาเงินไปสร้างชุดเกราะ
อ๋อแล้วลุงบอยรู้ได้ไงอะ
ลุงมีกล้องวงจรปิดและมันมีเสียง
โอ้ครับเออแล้วเมื่อ
อืม
เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนเช้าเนี่ยผมเห็น ไอรอนแมนตัวหนึ่งครับเขามาจ้องจ้องมองมองๆนั่นใช่อ่าหุ่นยนต์ของลุงบอยหรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่
เอ ไอใช่ไหมโอ้
มันเป็นระบบ เอ ไอ ของจาวิกนะ
ใช่ผมก็เห็นอยู่
อันนี้
เป็นหน่วยสอดแนม
เออผมได้ฝากแซมบอกให้
ใช่
บอกความลับกับแชมป์แล้วใช่ไหมว่าแชมป์จะไม่ตาย
อ่าบอกเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อผมรู้แล้วครับผมเป็นเดดแชมป์ครับ
ใช่
โอเค
ใช่
แชมป์จะฆ่ายังไงก็ไม่ตาย
ถูกต้อง
งั้นมาลองอาอาวุธกันไหม
โอ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผม
<laughs>
ผมไม่ผมไม่กล้ากับลุงบอยหรอก
ไม่
ฮ่าพูดอะไรกันเนี่ยฮะให้ฉันพูดบ้างสิแกว่าช่วงนี้มันแปลกๆไหม
ลุง
แปลกจังไงครับ
แปลยังไง
ที่มีโจรเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย
โอ้โคตรแปลกเลยครับ
แล้ว คุณเด็กเนี่ย
เมื่อกี้ ฉันบินมาเห็นโจรเต็มเลย
อ่าอ่า อ่า ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแซม
เนี่ยฉันจะเล่าให้ฟังนี่ไงเฮ้ย
ทำไม
อ่า
ตำรวจ
อ่าฮะฟังฟัง
เออ
จึงไม่จับ
ดูสักนิด
ก็ คุณเด็กนะเขามาซื้อบ้านฉันใช่ไหมในราคาหนึ่งหมื่นบาทเขาเป็นเศรษฐีรูปหล่อจากที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็ทำการประกันตัวโจรออกจำเรือนใช่ไหม
เรือนจำ
เรือน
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 จำ
เรือนจำครับ
จำครับ
เออนั่นแหละ
เรือนจำ
เรือนจำใช่เอาออกมาแล้วก็เอามาให้อ่าพวกคนพวกเนี้ยเหมือนกับเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเป็นเป็นบริการ
อ๋อ
แต่แปลกมากเลยทำไมถึงอ่าเจ้าแซมกับเจ้าแชมป์ไม่จับ
จับได้ไงล่ะครับ
เออนั่นสิครับหมวดแซมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่จับ
ไม่ คือ
ก็ อืม
เอ่อให้ผมพูดนะครับ
อ่า
คือผมจะบอกว่าอ่าคุณเทคเนี่ยเขาได้เอาเงินว่านซื้อความเชื่อใจให้กับชาวบ้านไปหมดแล้วครับคือเราจับเราจับพวกนี้ไปก็โดนชาวบ้านประณามด่าแน่ๆครับ
ใช่ครับ
เออทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เอ้า
อย่างนี้จะมีกฎหมายไว้ทำอะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่รู้สิผมต้องปรึกษากับพลเอกแซมอีกทีนึงอะครับ พลเอกแซมครับว่าไงครับ
ผมว่านะพวกเราทั้งหมดเนี่ยสี่คนเนี่ยผมว่า
ฮะ
น่าจะต้องสืบหาความดีว่าเอ้ยความ
ฮะ
ความจริง
คดีว่า
อะไรความดีเอาความจริง
ความจริงใช่ความความจริง
อ่า
ว่าใครเป็นอยู่เป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ผมว่าคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นเกย์นะครับ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคิดว่าเป็นเกย์ล่ะ
เพราะอยู่ข้างหลังครับ
เฮ้ยแชมป์ใช่เวลาตลกไหม
อ๋อ มันไม่ใช่
นั่นสิ
ผมพูดเล่น
เวลานะเนี่ย
เออ
โอเค
ผมรู้สึกแปลกๆกับคุณเด็กนะครับ คุณเด็กเข้ามาแล้วโจ๊กเกอร์ก็หายไป
อืม
คุณไม่รู้สึกแปลกใจอะไรบ้างเหรอ
ก็แปลกนะครับแต่ว่าเรายังจับเขาไม่ได้เพราะเรายังไม่หาหลักฐานยังไม่มีหลักฐาน
เออใช่ใช่ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัว <coughs> ไปนอนแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วฉันไม่สบาย
ได้ครับลุง
ได้ครับลุงสนิท
โอเค
เออ
ไปรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี
ไปละเอ้ยเออเออบอย
หึ
แกรู้แล้วใช่ไหมคาถาฉันเสื่อมละ
รู้ละ
เออ แล้วยังไงวางแผนที่จะไปเมืองอื่น
ตอนเราก็ต้องไปที่อื่นนะที่นี่
ไอไอเมืองไอเมืองนี้ไหมไอเมืองเอื้ออาทรอ่ะ โครงการเอื้ออาทรอ่ะ
ของการเอื้ออาทร
ใช่แค่เป็นเป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรอ่ะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งละ เอ้าลุงย้ายไปย้ายมาทำไมครับเอ้ยแชมป์ที่นั้นน่าจะเป็นที่สุดท้าย <coughs> ที่สุดท้ายละที่ลุงจะอยู่ทำไมลุงพูดอย่างนี้
ลุงแก่แล้ว
ใช่ใช่ลุงแก่ละลุงขอตายที่นั่น เป็นมันเป็นที่ที่สงบที่สุดละเอ้าที่ไหนอะฉันไม่เคย
หืม
บ้าน
ไปหรอก
ไปบ้านพักคนชราไหมแซนดิส
ไม่ หลานฉันเลี้ยงดูได้อ่ะไปละ
<chuckles> โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ไปจัดการกับพวกโจรนี้กันเถอะนะ เนี่ย
อ่ะจากนั้นฉันไปแล้วนะฉันฝากร้านด้วย ฝากร้าน เอ่อ
ไม่ฝากสิ
ด้านด้าน ไม่เอออ่ะงั้นฉันปิด
ลุงระ
เก็บร้านเก็บร้าน
ร้านละไปละ
ระวังโดนขโมยนะลุงนะโจรพวกนี้เยอะนะ
เฮ้ยอ่ะไปเถอะ ฉันใจบุญฮะ
ของกินของขาย
ยังไงครับ คุณแซม
อืมถ้าเราจับเขาเลยนะจับพวกนี้เลยนะผมว่าเราโดนชาวบ้านในนี้ลุมด่าแน่นอน
เออ ใช่ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปห้องแลบของลุงบอยกันดีกว่าไหมครับ
ได้ครับได้
เราจะได้ปรึกษาหารือ
ไปไปไปเราจะต้องสืบหาผู้บัญชาการของพวกมันนะ
ใช่ครับ
ใช่
ไป
ลุงบอยไม่ร้อนเหรอลุงบอยไม่ไม่ถอดชุดเนี่ย
เออโหแปลก
อ๋อ ชุดนี้มีแอร์น่ะ
โอ
อ๋อ้
ชุดมีแอร์ว่ะ
เครื่องทำความเย็น
สุดยอด
ใช่มีเครื่องทำความเย็น
โอ้ยลุงบอยทำชุดให้ผมบ้างนี่ชุดผมนี่ร้อนร้อนลุงบอย
โอ้นี่คือลืมบอกไปนะนี่คือวิชั่น
วิชั่นเหรอครับ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
วิชั่นลุงแอบไปทำแลบลับๆอยู่ ตอนหนึ่งเดือนน่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ
ใช่แล้ว
เขาทำอะไรได้บ้างเอ้ยตัวหุ่นตัวนี้แหละครับที่ผมเจอ
ใช่แล้วเขาสับเขาใส่ชุดของผมไปให้ผมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
คือคุณเรียกวิชั่นให้ใส่ชุด อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ว่าวันที่ลุงบอยหายไปเนี่ย ก็ยังใช่ใช่ใช่ชุดยังอยู่ในตู้นี้อยู่เลย
ชุดยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม
แสดงว่าลุงบอยเรียกชุดใช่ไหม
ให้วิชั่น
อ๋อ โอเคเข้าเข้าใจเลยครับ
ใช่แล้ว
แล้ววิชั่นทำอะไรได้บ้างครับ
รูปหัวรูปหัว
วิชั่นก็สามารถบวกเลขได้นะ
เออพูดได้เหรอ
อ้าว
พูดได้เหรอ
พูดได้ครับ
เออวิชั่น
ครับเจ้านาย
เฮ้ย
เห็นไหมพูด
อืม
เสียงเหมือน
ได้พูดได้
ได้
เสียงเหมือนเจ้าดำเลย
ใช่เหมือนมาก
ใช่แล้ว กล่องเสียงเดียวกันกับเจ้าดำนั่นแหละ <chuckles>
โอ้โอ้โอ้ เอ่อสองบวกสองได้
สี่ครับเจ้านาย
อุ้ยโคตรฉลาดเลย
เห็นไหม
อ๋อ
ยอดไปเลยโอ้โห วิชั่นผมเก่งมากเลยครับคุณแชมป์
เฮ้ยผมขอมั่งผมขอมั่ง
อ่าอ่าอ่า
สามบวกเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกสี่บวกสิบเท่าไหร่เท่าไหร่เอาเครื่องพัง <laughs> เครื่องพัง
เดี๋ยวนะ
คุณแจมเครื่องพัง
เท่ากับพันหกร้อยแปดสิบครับเจ้านาย
เฮ้ย
โอ้โห
เจ็ดเอาว่ะ
นู่นเครื่องพังแล้วเมื่อกี้
เอาว่ะเอาว่ะอ่ะแล้วใครเป็นผู้ก่อตั้งเมืองนี้
งงงงงง
ไม่มีฐานข้อมูลครับเจ้านาย
เอ
อ๋อ
อ๋อ วิ
เฮ้ย
า
ชั่นยังไม่ได้กรอก
พี่ชั่น
เอ้ยได้วะได้วะ
ข้อมูลเนี่ย
แล้วใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังโจรพวกนี้
อ่ะอ่ะ
ยังไม่ทราบแน่ชัดครับเจ้านาย
อ้าว
ต้องทำการ
ยังไม่
โน่น
สืบก่อนครับคุณแซม
อ่ะถ้างั้นวิชั่น
อ๋อ
มันไม่ได้อัตโนมัติขนาดนั้น
ลอง เฮ้ย เดี๋ยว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 วิชั่นนี่สามารถไปสอดแนมบ้านของคุณเดกได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้
ไม่เห็นตัวนะไม่เห็นตัวนะ
มีโหมดพรางตัวครับ
เฮ้ย
วิชั่นสามารถ
โอ้
วิชั่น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 ฉันขอ
ล่องหนได้
ครับเจ้านาย
สั่งขอสั่งขอสั่งงานแกได้ไหม
ได้ครับเจ้านาย
อ่า บ้านคุณเดกอ่าอยู่ตรง บ้านเก่าของลุงสนิทได้ได้กรอกข้อมูลไหมอ่ะลุงบอยที่อยู่ของลุงสนิทได้กรอกเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แผนที่เมืองนี้มีหมดเลย
อ๋อเออ บ้านบ้านเก่าของลุงสนิทลองเข้าไปหน่อยว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างและเอามาบอกพวกฉันได้ไหม
รับทราบครับเจ้านาย ผมจะปฏิบัติภารกิจเดี๋ยวนี้ครับ
ระเบิดไม่เอาครับ เอ้ยเดี๋ยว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 เพิ่งไปเอ้ยเดินมานี่เดินมานี่เดินมาเดินมา เดินมา
เฮ้ย
เชด
เดินได้ด้วยโคตรเท่เลย
สุดยอดเลยเอาวิชั่นวิชั่น
ครับเจ้านาย
คิดว่าฉันหล่อไหม
ดูจากบุคลิกหน้าตาแล้ว หน้าตา
<laughs>
ดูดีครับ
ว้
เจ
<laughs>
าว
มันบ้ายอนะแชมป์
ลุงบอยปรับแบบปรับพูดแบบว่าปากหวานปะเนี่ยตัวเนี้ย
เออใช่ใช่เฮ้ยโหคิดถึงลุงไอ้เจ้าดำมาเลยอ่ะคิดถึงเจ้าดำขึ้น
ใช่
โอ้เสียง
มาเลย
ตลอดเลย
คล้ายๆเลย
วิชั่นวิชั่นวิชั่น
ครับเจ้านาย
เอ่อไม่มีอะไรไปไปเริ่มทำงานได้แล้วไป
รับทราบครับเจ้านาย
โอเคไป
เออไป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  สุดยอด
โอ้ย
เฮ้ย
โคตรเท่เลยลุง
ลุงบอย
ครับผม
สุดยอดไปเลยครับ
สุดยอดเลยครับผม
หุ่นยนต์เอ ไอ ของลุงบอยเนี่ยเจ๋งจริงๆ
ลุงบอยเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ยลุงบอยไอ้ตัวนี้
เจ๋งมาก
ตอนนี้ได้มาฟรีครับ
โอ้สุดยอด
<laughs> เอาของเก่าๆ
ได้มาฟรีได้ไงอ่ะ
ของเก่าๆมาประกอบร่างกันนะครับ
อ๋อเออถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปเอาชุดได้ไหมเดี๋ยวผมไปเอาชุดแป๊บนึงนะเฮ้ยลุงบอยเอาให้ผมหน่อยดีกว่าใช่ใช่อ่าคุณแซมคุณแซม
โอเคได้ได้ได้ เอ่อ
ครับผม
ชุดเดี๋ยวผมไปเอาให้นะครับ
ครับครับคุณแซม
ครับผม
เราจะเอาไงดีครับถ้าเกิดว่าเราจับได้แล้วว่าใครเป็นคนเบื้องหลัง ในเรื่องนี้
อ่าเราก็ต้องจับเลยครับอเวนเจอร์ทีมเราก็มีเราต้องรีบจับมันเลย
มีแค่สามคนจะสู้อะไรได้
เออใช่มันมีทั้งเมืองเลยนี่หว่า
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็เอาพ่อตากับ เจ้าเฟี้ยวเนี่ยออกไปจากเมืองนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ออกไปหลายคนแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพวกเราเนี่ย
เหลือพวกเราสามคน เราจะ
ลงลุงสนิทด้วยหนึ่ง
กู้โลกจะโอ้โหลุงสนิทอย่านับเลย
อ๋อโอเคครับ
ลุงเขาแก่แล้ว แล้วก็ต้องระวังอ่า Entity สามศูนย์สามเพราะว่าจะมาอาจจะมาแก้แค้นแทน ฮีโร่บาย
ฮิโร่บาย
โอ้อ่ะ
ใช่เรายังไม่ได้ปลูกฮีโร่บายเลยอ่ะครับ
แชมป์ มีชุดของแชมป์
ขอบคุณมากเลยครับ
ฝากชุดเก่าด้วยครับคุณแชมป์
ล็อก ล็อกไว้
เฮ้ยแต่ผม
รหัสอะไรก็ไม่รู้
แต่ผมไม่มีดาบแล้วผมจะสู้ได้ไหมอ่ะ
อ๋อ แชมป์ใช้อาวุธอะไรก็ได้
มีอาวุธ
ดาบอยู่ข้างหลังนี่ไง
ว้าโอ้โอ้เจ็บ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 ใช้อาวุธอะไรก็ได้เหรอลุงบอยยังไงก็ช่วยทำดาบให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้เลยครับได้ครับ
ครับเออ
อ๋อมีมันมีอยู่แล้วนี่
ไหนอ่ะ
นี่ดาบแชมป์
โอ้
ดาบดำ
ไม่ใช่ดาบนี้ครับ
<laughs>
แชมป์ชอบดาบเล็กๆใช่ไหม
ใช่เล็กๆเรียวๆ เออให้ตายเถอะเอ้ยอ่าแล้วลุงบอยครับ
ครับผม
แล้วเจ้าหัวใจโลกเนี่ยมันอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ
ยังอยู่ที่เดิมนะ
แล้วเราจะไปเอาตอนไหนครับ
เราจะไปเอาอีกสักหน่อยนี่แหละ
อีกสักหน่อย
อีกสักหน่อยนี่คืออีกสักแป๊บใช่ไหมอีกสักสองสามวัน
อีกสักแป๊บเอออีกสักอะไรลุงบอย มันต้องรีบเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวทางโจ๊กเกอร์เนี่ยมันจะไปเอาหัวใจใช่
รู้ตัว
เราต้องสืบเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยไปนะ
ครับไม่
รอ
ผม
เราต้อง
รอ
รู้สึกว่า
เราเราสืบเรื่องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไป
วิชั่นนะ
อ่าปลุกฟื้นคืนชีพของอะไรนะของฮิโรบายใช่ไหม
ฮีโร่บายเพราะว่า
แต่ผม
ใช่
ตอนนี้
ไม่ผมถามหน่อยแล้วลุงสนิทคาถาเสื่อมแล้วจะจะจะปลุกมาได้ไงครับ
อ๋อลุงซันดิสก็ยังสามารถที่จะเรียกใช้คาถาครั้งสุดท้ายของลุงได้นะนี่ถ้าลุงซันดิสปลุกฮีโร่บายขึ้นมาก็คือ ลุงซันดิสจะคาถาเสื่อมตลอดกาล
อันนี้ลุงลุงสนิทบอกเหรอครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ
ลุงเก็บไว้อยู่
อืม
โอเคถ้างั้นก็ นั่นเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวรอ จาวิทมาแล้วเราก็จะ
วิชั่นวิชั่น
เอาวิช
ไม่ใช่
วิชั่นใช่แล้วเราก็จะได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้วแหละ
คุณแชมป์ผมว่าได้นอนที่นี่แน่เลยเดี๋ยวมืดละ
นั่นสิ
<laughs> แล้วเราจะทำยังไงดีวะฮะไอ้โจ๊กเกอร์
อืมก็อืม เริ่มแผนการที่เราคิดกันไว้เลยไหม
งั้นแกก็เริ่มแผนตามที่แกวางไว้แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะขอแฮ็กไอ้ข้อมูลของไอ้ไอรอนบอยนั้นให้เรียบร้อยก่อน จนกว่าฉันจะได้ข้อมูลทั้งหมด ไป
อืมโอเค
หลบไปจะจะนั่งเฮ้ย
เอา
นี่
อืมไปก็ได้
ว้าวฮึ
โอ้
ชึบโอ้โหลุงบอยโล่งขึ้นเยอะเลยครับ
ย่อ
เป็นไงโอ้โหดับ
<laughs> ใช่โหโล่งขึ้นเยอะเลยเออ
ดับ
ทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าวิชั่นมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับเจ้านาย
ว่าไงครับวิชั่น
มีอะไรมีอะไรเอ๋อวู อะไรเนี่ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับผมเจอเป้าหมายที่คุณต้องการแล้วครับ
ลุงแซม ฮะอะไรเหรอเป้าหมายอะไรคนที่อยู่เบื้อง
เจอแล้ว
เป้าหมายที่คุณให้ผมไปหาใช่ครับ
หลังใช่ไหม อ่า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 ว่ามาว่ามาจ่อฮึบ
ผมเห็นเขาอยู่ในบ้านหลังที่คุณเด็กอาศัยอยู่ครับ
ใครเหรอ
เป็นตัวตลกตัวหนึ่งกับ ชายถือค้อนครับเจ้านาย
ฮะ
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์ป่ะครับตัวตลกเนี่ย
ใช่ใช่ถือค้อน
ชายถือค้อนเหรอคนที่ทำให้ผมตายหรือเปล่า
ใช่ครับสลบสลบ
ท่อเหรอ
ทอเอ้ยเดี๋ยวทอแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณเด็กอะไม่เข้าใจว่ะ
ผมว่า ผมสันนิษฐานว่าคุณเดชอาจจะเป็นทอครับ
ฮะนี่เราเอาโจร มาอยู่ในเมือง
เข้าบ้าน นั่นแหละ
เฮ้ย
แถมยังซื้อบ้านลุงสนิทด้วย
หรือว่าคุณเด็กจะเป็นดาร์คเวเดอร์
ทอ ใครคือด่างไปได้ครับเจ้านาย
ดาร์คเวเดอร์เป็นพ่อของ
โอ้ใช่
ของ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 เพื่อนฉันอะชื่อชื่อเลสแต่เขาตายไปแล้ว
ใช่
อ๋อครับ
ใช่แล้วโจ๊กเกอร์มันอยู่ในเมืองนี้เหรอ
ใช่ครับอยู่ในบ้าน
ไป
ของคุณเดก
ไปเลยไปเลยไปเลย
นั่นรีบไปเลยครับผมล่วง
ลุงบอย เฮ้ย
รีบไปเลยนะ
หน้าไปก่อนนะ
ได้ครับ เฮ้ย โอ้ยทุกคนก็นะไม่รอผมเลย อยู่บ้านหลังนี้
ที่นี่มาครับคุณแชมป์
ใช่ใช่
ฮัลโหล
แต่รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่
ฮัลโหล
ไม่มีใครอยู่
ผมดูข้างบนให้คุณแชมป์ผมดูข้างบนให้
ครับครับครับ เชิญดูเลยครับเดี๋ยวผมบอกลุงไซนิดก่อนว่าอย่าเพิ่งออกมาเอ้า ลุงหาย เป็นไงครับคุณแซม คุณแซม
อ่า
ลุงบอยครับเป็นไงครับ
เจอแล้ว
เจอแล้วมีมีคนอยู่ข้างใน
ใครเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้
ทอ
ฮะ
ไอ้คนถือขวานน่ะ
คนถือค้อน
เฮ้ย เดี๋ยวลุงบอย
เปิดเลยไหม
อย่าเพิ่งครับเราตามหาเอ่อเจ้า
ครับ
ตัวตลกก่อนครับเจ้าโจ๊กเกอร์
ได้ได้ได้
ใช่ใช่เพราะทอ
โอเค แซมอย่าเพิ่งให้มันรู้ตัว
อ่าคุณแซมถ้ายังไงเนี่ยเอาใยแบบติดไว้เต็มบ้านเลยได้ไหมอะ
ครับผม นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขังขังไว้ขังไว้
ขังไว้ใช่ครับขังทุกทางออกเลยครับ โอเค
โอเคครับผม
ฝากด้วยนะครับคุณแซม
น่าจะพอแล้วครับครับผม
โอ้โอ้หิวข้าวผมวิ่งไม่ได้อะ
ย่อ
ลุงบอย ผมขออาหารหน่อยครับ
ครับผม ได้เลย
นี่อะไรขอบคุณมากเลยครับลุงบอย
เดดพูลไม่มีวันตายไม่ใช่เหรอทำไมหิวข้าวนะ
ไม่รู้ผมวิ่งไม่ได้ไงผมต้องหาให้เจอ
อ๋อ
ต้องหาให้เจอเออ ผมเจอแล้ว เจ้าโจ๊กเกอร์
จ็อกเกอร์เจอแล้ว
แกหยุดนะมอบตัวซะเถอะ อุ๊ย เฮ้ยหน่อยนะ ลุงบอยครับ
ครับผม
คุณแชมป์ผมช่วยแล้วคุณแชมป์
เปิดศึกเลยครับเอาเลยจัดการเลยคุณแซม
อ่ะอ่ะ
นี่เลย นี่โอ้ย
นี่เนี่ย
โอ้
อ้าว
จัดการเลยครับลุงบอย
เฮ้ย
นี่โอ้ย โอ้ยร้อนร้อน
มันไป
ผมร้อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้แชมป์ขอโทษที
นี่นะโอ้ย ลุงบอยครับจัดการเลยครับ
เออเอ้ยอะไรเนี่ย
นี่นะ
ย่
นี่อ๋อลุงบอยโดนผม
อย่อ โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรแชมป์แชมป์ไม่มีวันตาย
คุณแชมป์คุณคุณแชมป์มาคุณแชมป์
แต่ผมร้อน
อ่ะ
เอาคุณแชมป์มีความรู้สึกด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่นะ
โอ้ย
นี่
เฮ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่ นี่
ไปแล้ว
มา
ฮะ ฮะยังอยู่ดีครับตามมาเลยอ๋อร้อนโอ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
อ้ออะไรเนี่ยอ๋อไปโอ้ยเนาะ
นี่ โอ้ยโดนผม ลุงบอย
คุณแชมป์
เอ้ยอะไร
ฉันไม่มีวันตายไม่เป็นไร
แต่ผมร้อน จัดการเลยลุงบอยโอ้ยคุณแซมโอ้ยโดนลูกหลง
นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย ไหนเขาอยู่ไหน
อ่ะตายแล้วเหรอ
ตายหรือยัง
ตายน่าจะตายแล้วครับคุณแชมป์ขึ้นมาคุณแชมป์ขึ้นมา
โอ้ โอ้โอ้แป๊บแป๊บครับโอ้
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ตายตายตายแล้วใช่ไหมฮะ
ครับตายแล้วครับตายแล้วครับ
ในที่สุดมันก็ตายสักทีนะ
เฮ้ย
โอ้
ยัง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 
ไหน
ยังไม่ตายเหรอ
นี่ เออ
คุณแชมป์มันดำน้ำมันดำน้ำออกมาคุณ
โอ้ยผมเจ็บลุงบอย ลุงบอยครับ
เจ้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยลุงบอย อะไรของลุงบอยเออโอ้
ไปซะ
โอ้ โอ้ยลุงบอ
อะไรเต็ม
อ้า
ย อย่าฆ่าผมลุงบอย
คุณแชมป์ไม่วันตายคุณแชมป์
แต่ลุงบอยยิงผมทำไม
โอเคเอ้ยโจก็ตายแล้วแชมป์
โอ้ โอ้
ตายแล้วตายแล้ว
อ่า
โอ้
เออ
โอ้
ตายหมดแล้วสินะ
โอ้ ยังไม่หมดครับ
เออ
ยังเหลือทอ
เออ
แชมป์
แต่ลุงบอยยิงผมทำไม
ลุงบอย โอ้ผมเต็มลุงบอย
แชมป์เจ็บเหรอ
ผมรู้สึกเจ็บครับแต่ผมไม่ตาย
ไม่ตายอ๋อ
แต่ผมทรมานลุงบอย
อ่าโดนผมเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวก็ชินไปเองนะ
เดี๋ยวก็ชินผมร้อน
ได้ เดี๋ยวก็ชิน
โอ้โห
เดี๋ยวก็ชินไปเอง
ไปต่อไปเลยครับลุงบอยเดี๋ยวเราไปเอ่อปราบชอกัน
ได้ครับบ้านคุณแชมป์ผมพ่นยางหมดแล้วนะ
ครับเขาน่าจะอยู่ในนั้น
ใช่ใช่ใช่น่าจะไปไหนไม่ได้ครับ
โอ้
ออกมา
โคตรแรงเลย เออ
เดี๋ยวผมดูข้างในให้โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เขาอยู่นี่แล้ว คุณแซมคุณแซมลงมา
โอ้มันอยู่ข้างบนครับใครเป็นเจ้า
แกเป็นชอใช่ไหมไอ้ใครเป็นเจ้าก็เป็นทองไง
<laughs>
ขำอะไร
เปล่าแค่อยากทำไม่
ฉันรู้แล้วแกเป็นดาร์คเวเดอร์
<laughs>
ฮะใครเป็นเจ้าบอกเข้ามา
แกรู้ก็ดีแล้ว นี่แหละฉันจะมาล้างแค้นให้ลูกของฉัน
ใครเป็น ลูก
แต่ฉันจะยึดครองจักรวาลนี้เป็นของฉันเอง
แกต้องการอะไรหัวใจโลกกันเหรอ
<laughs> ถูกแล้ว
ฉันว่าแล้วว่าแกจะต้องมาที่นี่
คุณแซมระวังตัว ฉันพวกฉันไม่ให้หรอก
แกไม่มีวัน แกไม่มีวันได้มันไปหรอกเนอะ
ใช่
ไปแล้ว
เราจะปกป้องโลกใบนี้เอาไว้จนสุดฝีมือ
ใช่เพราะพวกเราคืออเวนเจอร์
เอาเวน
เวนเจอร์
ใช่
อเวนเจอร์อะไรมีอยู่แค่นี้เหรอ
<laughs> นี่ยังไม่ครบมาครบนะเนี่ยนะ
ใช่มันมันมีแค่นี้ครับลุงบอย
อ๋อเหรอ
อ้า
ตกลงมาเป็นคนดีคนร้ายเนี่ยคุณคุณแชมป์
<laughs>